สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้หวานกะสิพามาลงโขงลงท่งคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องจ๋า นี่แหละค่ะ มันก็เว้ายาก เพราะว่าคนมักน้ำ คนมักแม่น้ำมักหลายค่ะ แม่น้ำโขงนี่จักเป็นอิหยัง มายามใดก็มีความสุขยามนั้นล่ะจ้า นี่จ้า พามาเจอต้นดอกรักพอดีเด้อค่ะทุกคน แต่ว่าคนฮักบ่มีค่ะ มีแต่อกหักตลอดจ้า ไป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 ค่ะ เดินตามลงมาค่ะทุกคน สิพาไปลงเอาบรรยากาศสวยๆ งามๆ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มันกะสิกล้องสั่นๆ แหน่เด้อค่ะทุกคน เพราะว่าหวานนี่กะเดินมือกะสั่น ย่างลงพักบันไดกะบ่ค่อยดีปานใดค่ะพี่น้อง ขากะสิสั่นแล้วล่ะค่ะ เริ่มอายุหลายขึ้นแล้วกะเมื่อยเมื่อย เอาเอาเอา อดเอา เมื่อยปานใดก็ต้องพามาเบิ่งเด้อค่ะ บรรยากาศดีๆ สวยๆ งามๆ ยามมื้อแลง อยากให้ทุกคนได้ผ่อนคลายเด้อค่ะ เอาความสุขมาฝากมานำเสนอให้ชม จะบ่ยอมเห็นผู้เดียวเป็นอันขาดค่ะทุกคน ย้านแต่ย่างๆ หัวสุบลงโขง จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ค่ำแล้วเด้นี่ บ่แม่นกลางเว็นเด้นี่ จักไผสิมาซอยหัวจุ่มลงนี่ สิพาถ่ายเบิ่งเรือไปเรื่อยๆ เด้อ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย บรรยากาศก็งามงาม จักสิเฮ็ดจั่งใด อดบ่ได้เด้อค่ะ ก็สิบ่ยอมเห็นคนเดียวเป็นอันขาด เรือเพิ่นก็งามงามเด้อค่ะ อันนี้บ่แม่นเรือใหม่เด้อจ้า เป็นเรือเหล็กที่สร้างขึ้นมาใหม่เด้อจ้าพี่น้องจ้า เรือใหม่ก็หาเบิ่งยากยากค่ะ นี่นี่นี่ มาเบิ่งบัดนี้แม่น้ำโขงงามงาม พุ้นมื้อนั้นมื้อก่อนก็พาไปทางพุ้นละค่ะ สุดพุ้นละค่ะ แต่มื้อนี้ก็พามาเบิ่งตรงเรือใกล้ๆ หม่องโขดหินอันนี้หน่อย ว่าสิพาเบิ่งวันก่อนหั้นล่ะค่ะ พอดีวันก่อนมันก็มีคนมาจองซิดเบ็ดซะก่อน ก็เลยบ่ได้พาเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้หวานก็พามาเบิ่งน้ำโขงอีกมุมหนึ่งนะคะ มุมนี้ก็งามคือกันจ้า จ้า มุมนี้ก็งามคือกันกับคนพามาเบิ่งหั้นล่ะค่ะ เบิ่งสิพาเบิ่งตรงที่มันเป็นป่องตรงนั้นน่ะค่ะ กะป่องอยู่หั้น จักแม่นมุมอิหยังเนาะ จักแม่นอิหยังเนาะ อยากฮู้เด้ คือลอยคออยู่ดีแท้น้อ เบิ่งกะบ่ค่อยชัดดอกค่ะพี่น้องจ๋า กะย้านนำแหน่ พามาเบิ่ง เนี่ย เบิ่ง เบิ่ง ซี้ให้เบิ่ง เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่ จักแม่นป่อมอิหยังค่ะ เพิ่นตั้งจุดไว้อิหยังกะบ่รู้คือกัน หรือว่าเพิ่นหมายไว้ เริ่มค่ำมาแล้ว จุดใดก็เป็นตาย้านเบิดค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าหวานก็ต้องอดเอา เพราะว่าอยากสิเอางานมาส่งเพิ่นเด้อค่ะ แล้วก็อยากสิมาให้พี่น้องเนี่ยมาเห็นความสวยงาม อยากให้ผ่อนคลายบรรยากาศดีดี อยากมีหมู่มานั่งชิลๆ นำกันหลายๆ คนเด้เนาะ คือสิม่วนจ้าพี่น้องจ๋า เอามาซนน้ำลำไยกันก็สิม่วนกุ๊บพู้นล่ะจ้าอยู่แถวนี้ ผู้ใดสนใจหมู่ที่อยู่ใกล้ๆ ก็ทักทายมาได้เด้อจ้า ความสุขไผความสุขมัน ข้อยก็มักนั่งชิลๆ อยู่หน้าริมน้ำแบบนี้ล่ะจ้า บรรยากาศดีๆ คนมักแม่น้ำเนาะ ก็เลยพามาชม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกจ้า ก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศผ่อนคลาย เอามาฝาก ความสุขมีไว้ฟ้าวตักตวงข้าวเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เอาขอบคุณเด้อค่ะที่เข้ามารับชม